สบายดีไหมคะ
ก็ดี เรียกบุรพาดีกว่านะ เปียกเนี่ย เรียกได้เฉพาะเพื่อน
น้ำกับกาแฟไม่เสิร์ฟ ไม่ได้มีธุระอะไรกับบริษัท
ก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วนี่
แล้วเป็นยังไงชีวิตดีขึ้นหรือว่าเลวลง
ก็เหมือนเดิมนะ ว่าแต่คุณเนี่ย รอดตายมาได้ปาฏิหาริย์นะ
ก็คนมันยังมีบุญอยู่นะสิคะ
แถมยังดังได้ขึ้นหน้าหนึ่งอีกต่างหาก
บุญคงหนุนนำค่ะ
ไปได้แหวนมั่นเข้ามาอีกวงหนึ่งด้วย
ก็บุญมันคงหนุนเนื่องอีกไงล่ะคะ
เป็นบาปของคนตายนะ ในตะวันเนี่ยมันบาปซ้ำกรรมซัดจริงๆเลย สงสารว่ะ
เชิญครับ คุณอินทร์ครับเดี๋ยวผมเชิญร้านด้วยกันเลยดีกว่านะครับ เราเองว่างนะ
ว่างค่ะ
เชิญจ้ะ
เปียก
เอง
ว่าไงบุรพา
ก็ดี สวัสดีครับคุณอินทร์
สวัสดีครับ
ไม่
เปียกว่างไหม เปียกมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
ตามสบายนะครับ
มาแล้วครับคุณอินทร์
ถ้าอย่างนั้นผมว่าเราไป ทานกันสองคนก็ได้นะครับ
วันนี้ผมไม่ว่างแล้วครับคุณจิตดี ขอตัวนะครับ
เชิญฮะ
แหม หมูเนี้ยดูคุณละเวงเนื้อหอมขึ้นมากเลยนะคะ นี่ก็ตายไปแล้วคนหนึ่ง แล้วก็ยังมีคุณอินทร์เข้ามาแทนและไหนจะคู่ขาเก่าอย่างนายบุรพาอีก บอสขาคราวนี้บอสต้องแย่แน่ๆเลยล่ะค่ะเนี่ยมีคู่แข่งเยอะขึ้นแล้วก็น่ากลัวขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยนะคะ บอสต้องหาวิธีมัดใจคุณละเวงด่วนเลยนะคะ
มีอะไรเหรอเปียก
เป๊กเบื่อ ชีวิตผิดพลาดอีกแล้วอ่ะ เปียกเข้ากับแม่เขาไม่ได้ ขนาดพยายามแล้วนะ
แล้ว เรื่องที่จะออกมาอยู่ด้วยกันน่ะ
เปียกบอกสาเขาแล้วไม่รู้กี่หนน่ะ แต่เขาก็ออกมาไม่ได้ เขาบอกเขาสัญญากับพ่อไว้ ไม่รู้สัญญาอะไรกันนักหนา
มันอาจจะเป็นแค่ข้ออ้างก็ได้นะ
และอะไรคือความเป็นจริง
ไม่รู้สิ
สาเขาไม่ได้ถึงความเป็นจริงอ่ะเขาก็น่าจะรู้ว่าเปียกเข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้นี่ยังมาบังคับทุกอย่างให้เปียกเป็นอย่างที่ครอบครัวเขาต้องการ นี่ล่าสุดมาบอกให้เปียกเลิกเล่นดนตรีอ่ะ เวงก็น่าจะรู้ เปียกไม่ยอมทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเปียกเด็ดขาด อะไรอุตส่าห์แต่งงานกับลูกสาวเขาทั้งทีนะ ยังมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเราอีกอ่ะ
ทำไมเปียกพูดอย่างเงี้ย พูดอย่างกับสาเขาไม่มีค่าอะไรงั้นน่ะ
เปียกไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นน่ะ เปียกพยายามแล้วนะ ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้
เวงเคยบอกเปียกแล้วใช่ไหม ว่าเปียกต้องอดทนมากกว่านี้อ่ะ เพื่อสาไง ไม่ใช่เปียกคนเดียวหรอกนะที่อึดอัดอ่ะ เวงว่าสาเขาก็อึดอัดเหมือนกันเขาก็ต้องอดทนเพื่อเปียกอ่ะ สาเขารักเปียกมากนะ
ดำขอแค่นั้น เธอคือทุกสิ่ง เธอคือทุกอย่าง เป็นลมหายใจ เธอคือชีวิต ที่ทำให้ฉันมีความฝัน ที่ดี เธอคือทุกสิ่ง เธอคือทุกอย่าง เป็นลมหายใจ เธอคือชีวิต ที่ทำให้ฉันมีความฝัน ที่ดี ขอบคุณครับ
ใช่ไหม เฮ้ยโต้ง เดี๋ยวหานักดนตรีใหม่เล่นแทนเราด้วยนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อยากทำงานกลางวันมั้งวะ ชักเบื่องานกลางคืนแล้ว อยากอยู่กับเมีย สงสารเขาว่ะไม่ค่อยได้ดูแลเขาเลย
โอ้โหไอ้เปียก กูไม่คิดเลยว่าความคิดดีๆอย่างเงี้ยนะจะหลุดออกมาจากหัวมึงเฮ้ยเยี่ยมไว้เพื่อนกูนี่เดี๋ยวกูจะเล่นเพลงนี้ให้มึง เพลงนี้นะครับสำหรับคนรักเมียครับ ใครสนุกก็ลุกเต้นกันได้นะครับ
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียเรามาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดครองสาวให้หนาวใจมันคอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินกา เหมือนเรือขึ้นคาน
เนี่ยพี่หน้าบ้านเนี่ยตอนนี้
นี่เลย ครับ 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 ครับ
มาผมจะประคอง
ไม่ต้องลุงวันนี้ผมไม่เมาครับ
อ๋อ ครับ
สา เปียกไปบอกไอ้โต้งมาแล้วนะให้หาคนมาเล่นแทนเปียกอะ
ดีเลยนะเปียก วันนี้สาคุยกับพ่อ พ่อรู้จักกับประธานบริษัทเคเบิลทีวี จะฝากเปียกให้ทำอยู่ฝ่ายศิลปกรรม
ฝากงานเหรอ
ฟังก่อนสิเปียก งานนี้เงินเดือนดีนะ แล้วเปียกก็ไม่ต้องเริ่มต้นจากตำแหน่งเล็กๆด้วย พอเข้าไปนะ เปียกก็ไปเป็นรองหัวหน้าแผนกเลย แล้วสาก็เห็นว่างานนี้เปียกทำได้แล้วก็ต้องทำได้ดีด้วยนะ
หยุดพูดเลยนะเปียกไม่อยากฟัง
เดี๋ยวเปียก ทำไมล่ะ สาผิดด้วยเหรอ ที่อยากเห็นสามีตัวเองก้าวหน้า
สา เปียกพยายามทำทุกอย่างเพื่อสานะ สาไม่อยากให้เปียกเล่นดนตรีเปียกก็ทำ เรื่องงานเนี่ยปล่อยเป็นหน้าที่ของเปียกบ้างได้ไหมให้เปียกได้มีศักดิ์ศรีบ้างได้ไหม ตอนนี้ทุกคนก็หาว่าเปียกพวกเกาะเมียกินมากพออยู่แล้ว
เปียก ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะ ตอนนี้เปียกมีเมียแล้วนะ แล้วถ้าเปียกมีลูกจะทำยังไงล่ะ เปียกเคยคิดถึงเรื่องนี้บ้างไหม เพราะอย่างนี้แหละ สาถึงไม่อยากออกจากบ้านนี้ เปียกยังเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้ เปียกคิดถึงแต่ตัวเอง เปียกเห็นแก่ตัว เปียกเคยนึกถึงสาบ้างไหมฮะ
นึกสิ นึกอยู่ตลอดเวลาแหละ ว่าทำไมเปียกต้องมาแต่งงานกับสาด้วย
นี่เปียก อย่าพูดอย่างนี้นะเปียก เปียกไม่ให้เกียรติสาเลยหรือไงฮะ
เปียกนึกยังไงเปียกก็พูดอย่างนั้นแหละ
ดี งั้นหย่ากันเลยสิให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยสิ
อย่าท้านะ
ไม่ได้ด่า สาแน่ใจแล้วล่ะ ว่าจนเดี๋ยวนี้เปียกไม่ได้รักสาเลย ที่เปียกแต่งงานกับสาเนี่ย เพื่อประชดเวง
หยุดนะ
ถ้าเปียกเป็นลูกผู้ชายพอนะเปียกต้องกล้ายอมรับความจริงสิ ตอนนี้ไม่มีตะวันแล้วอะ เปียกจะไปหาเวงอีกใช่ไหม นี่ เปียกเห็นสาเป็นผ้าขี้ริ้วใช่ไหมพอใช้เสร็จแล้วก็ขว้างทิ้งอะใช่ไหมสาไม่โทษเวงหรอกนะเพราะเวงก็ไม่ผิด ความผิดอยู่ที่เปียกคนเดียวเท่านั้นแหละ นี่จะไปไหนอะ
เรื่องของเปียก
นี่อย่านะเปียกอย่าไปนะ อย่าทำให้สารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ามากไปกว่านี้นะเปียก นี่เปียก เปียก
อะไรกันอะไรกันนี่ทะเลาะอะไรกันเสียงดังลั่นนี่มันดึกแล้วนะคนจะหลับจะนอนฮะ
เปียก เปียก
จำเอาไว้นะสาเปียกไปคราวนี้จะไม่กลับมาอีก
เปียก
พูดอะไรเนี่ย